บ่อเหมาวันไม่มันได้ไง
โอ้แล้วแลนหุ้นนะ
คลิปนี้จะพาเพื่อนๆเข้าบ่อเหมาวัน
โอ้โหโดนเฉย
ที่บ่อตกปลาป้อจายลั้นลาจังหวัดเชียงราย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเทคนิคไหนในการใช้ตกในวันนี้
แตกแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหไซส์ใหญ่มาก
ไปรับชมกันได้เลยครับเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งจะพาเพื่อนๆเข้าบ่อเหมาวันนะครับ วันนี้จะพาไปหมายบ่อตกปลาป้อจายลั้นลาจังหวัดเชียงรายนะครับ หมายนี้ก็ตั้งอยู่ในเขตของตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เดินทางจากบ้านผมร่วมๆประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับก็ได้รับสายข่าวมานะครับว่าหมายนี้เขาปล่อยปลานิลนะครับไซส์บิ๊กเบิ้มนะครับไซส์โลทั้งนั้นเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะไปลองสักหน่อยนะครับ เดินทางออกจากบ้านตั้งแต่ตอนหกโมงครึ่งนะครับ ก็มาถึงที่หมายก็ใกล้ๆจะเจ็ดโมงกว่าแล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันหน้างานนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้ปลานิลไซส์โบโบกี่หางนะครับเพื่อนๆนะ ตั้งเป้าไว้สัก สามสี่ หางก็พอได้มันแล้วนะครับ เพราะว่าปลาค่อนข้างจะตัวใหญ่ เดี๋ยวไปรับชมเทคนิคที่จะใช้ในวันนี้นะครับ และผลงานว่าจะได้ทั้งหมดกี่แต้ม ไปกันเลย ถึงที่หมายก็เซตอุปกรณ์นะครับ วันนี้ระยะ ห้าจุดสี่ นะครับ ตกในสไตล์ สอง ตะขอ แตะ หนึ่ง ขอ หน้างอ หนึ่ง ขอนะครับ หน้างอผมจะปล่อยสายให้ยาวหน่อยนะครับ เป็นลักษณะกึ่งยิงกึ่งผ่านไปเลยนะ
เล่นอย่างนี้เลย
ก็ส่วนแตะก็เป็นลักษณะการกินเต็มปากนะครับ ก็วันนี้ตกขอบบ่อนะครับ ผสมเหยื่อไว้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับ แล้วก็ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับ ตัวนี้ผสมหัวเชื้ออะไรเรียบร้อยนะครับนะ
สวมเรียบร้อยครับลุยกันเลย
ก็เดี๋ยวมาลุยกันเลยครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับนั่งประกบกับโป๊แขกนะครับนะ น้องชายในทีมงานนะครับ ก็ตกหลุมเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่าบ่อนี้นะครับปลากินขอบบ่อจุดเดียวนะครับนะ
ตื้น
น้องเขาใช้ระยะ สี่จุดห้า นะครับ ส่วนผมก็เอียงๆหน่อยนะครับ ใช้เป็น ห้าจุดสี่ นะครับ ส่วน สองเจ็ด ก็ผมตกเป็นงานลักษณะ balance แตะนะครับ สองตะขอนะ ตกข้างหน้าเลยนะครับ
รอได้สักตัว
ก็เหมือนเดิมนะครับนะ สองตะขอนะครับ ใส่ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปทั้งสองตะขอเลยนะครับ จับจีบเหยื่อผงไว้ที่สายนะครับ เพื่อเป็นตัวส่งเหยื่อแล้วก็เป็นตัวอ่อยนะครับ เทคนิคที่ใช้ในวันนี้นะครับก็แตะหนึ่งขอหน้างอหนึ่งขอนะครับ แต่ชิ่งหน้าผมให้ห่างกันประมาณสิบเซนเลยนะครับ
ฮะ แท็กนี่
ให้ห่างกันค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าไอ้ตัวหน้างอเนี่ยผมต้องการให้
ฮะ มันเข้าอ่ะ
ทำหน้าที่เป็นลักษณะกึ่งยิงกึ่งผ่านเลยนะครับเกี่ยวก็ได้หรือว่าเต็มปากก็ได้นะครับ
มาลองพอ สองเจ็ดพอ
เพราะว่าปลาบ่อนี้เนี่ยค่อนข้างจะตัวใหญ่
ตื้นเว้ย
แล้วก็จะกินค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเข้าเหยื่อแล้วนะครับ เราต้องทำทุกวิถีทางให้ได้ตัวปลานะครับ
เออลองโยนสุดสายก็กี้ไม่ได้โยนสุดสายพอ
ส่วน สองเจ็ด ก็ balance แตะนะครับนะก็อ่อยไป
ที่หกสิบพอ
เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวลุ้นกันนะครับเพื่อนๆว่าวันนี้นะครับจะได้ตัวหรือเปล่านะครับกับการเข้าบ่อเหมาวันนะครับเพื่อนๆ
แล้วแล้ว
อ่อยเหยื่อได้ไม่นานนะเพื่อนๆนะแต้มแรกก็มาแล้วนะครับ
กันครับ
ปลาตัวนี้นะครับสังเกตอาการแล้วไม่น่าจะเข้าปากนะเพื่อนๆนะเพราะว่ากินแรงมากๆนะก็จะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันเพื่อนๆนะ
ไม่รอดหรอก
เบฟไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ใส่ครับไม่ใส่ครับวันนี้ไม่ใส่ครับ วันนี้ไม่ใส่
เอา สงสัยจะโดนหนีบ
อืมแน่นอนนะ ไปตักอ่ะ
ฮะ
ลูกไปตักอ่ะ
โอ้ ตักอยู่ไหม
อ่ะลูกไปตักอ่ะอยู่ข้างกันแล้วอ่ะ
โอ้
สองคออ่ะลูกไปอ่ะ
เอาเป็นปุ่นอ่ะ
ลูกไปตักอ่ะ นั่นแน่หลุด
เออ
หลุดซะแล้วครับโอ้ยแต้มแรกครับแหมหลุดนะ
จู้ผมลูกไว้อย่างนี้
ลูกไปอั้นกะ
เออ
แต้มแรกก็หลุดนะครับเพื่อนๆโปรแขกไม่ยอมตักนะครับเพื่อนๆ แต้มแรกหลุด
แต้มแรกแหกหมานของผมนะครับเพื่อนๆนะหลุดไปนะครับนะตัวนี้นี่น่าจะไม่เข้าปากนะครับน่าจะเกี่ยวนะก็ไม่เป็นไรฮะเอาใหม่ครับเพื่อนๆ
นี่เดี๋ยวตักว่าเล่นได้ ใหญ่ว่ะ ว่าเล่นได้นะ หัว เออนั่นเอาเดี๋ยว
หลังจากที่ของผมหลุดไปนะครับโปแขกก็สอยขึ้นมาเลยนะครับโอ้โห โดนนำแล้วครับเพื่อนๆนะหนึ่งศูนย์นะก็ต้องยกคันเบ็ดให้กันทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่า
ปาก
นั่งข้างกันนะครับนะถ้าสายไปพันกันนี่งานยุ่งเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะเรียกว่ากลุ่มหวันนะครับเพื่อนๆนะหวันกันนะครับกลุ่มหวันนะพันกันนะครับสายเบ็ดพันกันนะก็โดนนำไปแล้วครับหนึ่งศูนย์นะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราต้องหาตัวมาไล่โปรแขกให้ได้นะครับไซส์ใหญ่มากๆนะเพื่อนๆนะปลานิลบ่อนี้นะดูครับโอ้โหโลกว่าๆมีแน่นอนนะเพื่อนๆ
เมาๆจะมาขอปากแขกกันนอก ล้วงว่า ว่าป่าล้วงเลยนี่นะ โอ้ โห นะครับ มันใหญ่มากครับไซโลนะไซโลไซโลเออโลปลายว่ะโจ้เฮ้ย โจ้
หลังจากที่โดนนำนะครับนะผมก็จัดขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับตัวนี้นะครับมาลุ้นกันนะครับว่าจะเต็มปากหรือเปล่านะครับจะได้ตัวหรือจะหลุดเหมือนตัวแรกนะครับนะลุ้นกันครับไซส์ใหญ่ๆโบ้ๆตามเดิมครับเพื่อนๆนะ
หลุดอีกนั่นแล้ว เดี๋ยววะเดี๋ยววะ โดนอย่างปลายโบนพูดกันเนาะ
ปลาตัวนี้นะครับเพื่อนๆไม่เข้าปากนะครับนะตะขอหน้างอทำงานนะครับเกี่ยวหางมานะเพื่อนๆนะผมบอกแล้วนะครับการตั้งหน้างอให้ยาวหน่อยเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของกึ่งยิงกึ่งผ่านะครับเกี่ยวก็ได้หรือเต็มปากก็ได้นะครับตัวนี้ก็จัดมาแล้วนะครับเต็มหางนะเพื่อนๆ
ประสบผลสำเร็จแล้วครับ
ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับพี่เก๋ มาที่นี่แตกแล้วครับ โอ้ปลาใหม่ปลาใหม่ ประสบผลสำเร็จจนได้ครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ เพื่อเป็น
สิริมงคลของบ่อใช่ไหม แตกแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหไซส์ใหญ่มากนะครับโลกว่านะครับโลกว่านะ ฮ่าฮ่าแตกจนได้ครับ
แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับหลังจากหลุดไปนะครับนะตอนนี้ก็เสมอกับโปรแขกนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับแต่ของผมนะครับจัดมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับนะก็ตัวนี้มาลุ้นกันนะครับแต่ดูอาการดูทรงแล้วน่าจะเต็มปากนะครับนะเพราะว่าเอาขึ้นง่ายมากๆนะตัวนี้เต็มปากครับเพื่อนๆกิน
ตัวนี้เต็มปาก
ตะขอสั้นนะครับกินตัว balance แตะนะเพื่อนๆนะก็ตอนนี้เรามีสมาชิกมาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับนะนะเอกกี้นะครับอยู่ตรงข้ามเลยนะครับนะก็ตกหลุมเดียวกันนะเพื่อนๆนะตอนนี้หลุมเดียวตกกันสามคนนะโอ้จะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้นะอย่างมันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะตอนนี้ทุ่นอยู่ตรงหน้าผมประมาณห้าดอกนะเพื่อนๆนะ
แล้วครับเพื่อนๆแต้มสองนะโลกว่านะโอ้โหใหญ่มากๆครับ สวยงาม
ปลากินจุดเดียวครับดูครับ ทุกคนครับลุมหมดเลยครับ <laughs> ทุ่น หกลูกครับทุ่นสองจีหก <laughs> โอ้ยกินจุดเดียวครับป่าหมายนี้
เอ้ยปามจะได้ เออเออเออโดนแล้วค่ะยกกูเฮายกหมดเลยทุกกัน เออ เออเออเฮ้ยมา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  ยกแล้วยกแล้ว โตเนี่ย ยกแล้วเออมาแล้วนะ
ตกหลุมเดียวกันนะครับนะปลากินเมื่อไหร่ก็ต้องวุ่นวายแบบนี้นะครับยกคันเบ็ดทั้งหมดเลยนะครับขนาดเจ้าตัวยังต้องยกเบ็ดสองคันเลยนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าไม่งั้นพันกันครับแน่นอนนะเพื่อนๆนะ
เออเฮ้ย ตายกันนี่ ยก ยกเก้า ยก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  เออเฮ้ย เออหมายละเออกันนี่หมูหวานเฮ้ยเดี๋ยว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 เปลี่ยนกันก่อน เป็นทุกเลยครับ
ตอนนี้โดนไล่ตามนะครับนะเสมอกันสองสองนะครับนะปลานิลไซโบโบเลยนะครับหมายนี้
สามหกมาเข้าเห็นละ
ตอนนี้นะครับเรามีสมาชิกเข้ามาเพิ่มนะครับก็มีน้องโจนะครับมินโฮนะแล้วก็น้องเอกกี้นะครับตอนนี้สี่คนนะครับจะมาตกหลุมเดียวกันนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีโปโจนะครับจะตกหลุมเดียวกันทั้งหมดห้าคนนะครับส่วนผมก็หนีไปอีกหนึ่งแต้มนะครับนะได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับนะตัวนี้เป็นแต้มที่สามนะเพื่อนๆนะ
นี่สี่ห้าเหรอ ห้าสี่ก่อน เออแต่เดี๋ยวหกมาเหรอ
ใส่โบโบตามเคยครับปานินนะ
หกก็เจ็ดฮะดิ มาก่อนมาก่อน
โอ้ใส่ซีบเอาไปไงเฮ้ย ใส่กับมันนั่นกับปุ่นลายปุ่น
ปอปากอะ ไปโลเท่านั้น ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยครับ ตาเข้าใกล้ครับ
อ๋อเข้าไปไหนเนาะโอ้มันก็หลังขอรู้นี่
เออโดนหลังผมขอเข้าปากขอโดนหลังคอ
เปิ้งอะ
เข้าปากขอเหรอ ปากขอหลังขอ
โอ้
โอ้โหไปย่าเนี่ย
หลุดหลุด
ไปย่าเนี่ย
หลุด
ปลาหายากนะครับ อ่ามาอีกแต้มนะครับเพื่อนๆเนี่ยเข้าปากซะแล้วเนี่ย
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด ใจเย็นใจเย็น
เอาแล้
ตัก
ว
ตักตัก
นี่ครับเข้าปากนะเพื่อนๆนะเข้าปากหนึ่งขอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตะเตะเตะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห เอาแล้ว อยู่บัดได้แล้ว
เออ เนี่ยหันหน้ามาเลยหันหน้าเลย
แต้มสามครับเพื่อนๆ
ตอนนี้นะครับความมันบังเกิดนะเพื่อนๆนะปลาเข้าจุดเดียวนะครับตอนนี้น้องโจมินโฮนะครับใช้ระยะสามหกโปรแขกใช้สี่จุดห้า
เทพกะ เทพเนาะ เทพกะ โยคุ้มก็
ผมใช้ ห้าจุดสี่ เดี๋ยวมีน้องเอกกี้มาอีกคนนะครับจะตกระยะ หกจุดสาม นะครับก็เลี้ยงกันเลยนะครับนะแต่ระยะคันนะครับแต่ยิงเข้าไปจุดเดียวกันนะเพื่อนๆนะความมันบังเกิดเลยนะครับเพื่อนๆกับหมายนี้นะครับ
เมฆกับข้างเมฆกับเมฆ ใจเย็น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 
เอาบ่เอาบ่
เรียบร้อย ยกหมูเฮาหมูเฮายก
เอาละโบละนี่
หมูเฮา หมูเฮายกเอาละมาเฮ้ยยก วุ่นวายครับปลากินม่วงเดียวครับเอาละวุ่นวายละ ปลากินม่วงเดียวอะ วุ่นวายนิดหน่อยครับปลากินม่วงเดียว เดี๋ยวใจเย็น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 อย่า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 เพิ่งเอาเข้ามา ปลากินจุดเดียวครับวุ่นวายหน่อยครับ เอา ไหนลงไหนลงไหนลงกันดึกกันกัน
ไปกันไปกัน
โอ้ โอ้ ไปเขาหน้าบุญล่ะ
ปลากินยังไม่รู้เรื่องเลย
เอ้าบ่เฮ้ย
ความมันบังเกิดครับทุ่นใครเป็นทุ่นใครไม่รู้นะครับปลากินยังไม่รู้ตัวเลยนะครับเพื่อนๆนะห้าคนนะครับนะตกหลุมเดียวกันหมดนะครับ
เออป่าก็ลากออกไปนอกคนนี้ว่ะ
<laughs> มันเลยครับหมายนี้นะปลากินไม่รู้ตัวนะครับทุ่นใครเป็นทุ่นใครไม่รู้นะครับ
ป่าอยู่ในที่เก่าน่ะจูให้ออกมาหนอกมาเฮ้ย
เนี่ยตาย กลับบ้านกลับไปเถอะปะ
มันบอกคิดแล้วไหนไหนเนาะ
ไงเงี้ยตัวเนี้ย โจเอาไว้ เอาไว้เอาไว้ โอ้ย โอ้ยระเบิด ไปแล้วมีมีตัวมีตัวโย
โอ้โหครับเพื่อนๆครับโอ้ยยังมีปลาอยู่ครับ โอ้โหหลุดไปแล้วครับ
โอ้
โอ้โห
วันนี้นะครับโปแขกนะครับ ตกปลาแพงอีกแล้วนะครับคันหักสามท่อนนะครับ เอามาท่อนเดียวนะครับ แต่เอากลับสามท่อนนะครับเพื่อนๆนะโอ้ครับโดนกองเชียร์นะครับลุมนะ วัดเบ็ดจนหักเลยนะครับเพื่อนๆนะ
ไปหัวเราะแลนหุ้มนะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหโดนเฉย
ว่าแล้วตั้งเจ้าอะไรเนี่ยมันติ่งนั่นน่ะ วัดกระป๋อง
โดนเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมา
โดนเฉยครับโดนเฉยครับ โดนนอกเพลงว่ะ โดนลอยจากว่าลอยนอกเพลอะ
ด้านโดนไปด้านมาน่ะ
เออ
ด้านมา
จะเปลี่ยนเหยื่อนะครับเนี่ยโดนเฉยว่ะโดนทั้งนอกมันลอยแต่ไอไอตัวที่ไอว่าดำๆขึ้นเรือนะแม่นกอยน่ะแม่นนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อน
โดนนอกเพีย เฮ้ยโทษทีไอ้หมูตั้งในระวังระวังไอ้หมูตั้งในระวัง ไอ้หมูตั้งในระวัง ไอ้หมูตั้งในระวัง
เก็บกับห้ากันเอาอีกแล้วสี่ห้ากัน
ไอ้หมูข้างในระวังบอกแล้วว่ามันติดอย่างนี้ติดสายไฟนี่
มันหวานมันหวาน มันหวานมันหวานหวาน ตามมันอ้อมเนี่ย
เออเอ้ยเครือมันเครือ เออน้อยอย่างน่ะ มันน้อยนะน้องดู
โอ้อย่าอยู่อย่าอยู่
น้อยไหน
อย่าอยู่อย่าอยู่ อยู่นะ
น้อยไหนน่ะปลาเก่ากำเนี่ยตัวเนี้ย มาโจ๊ะโจ๊ะเอาใส่กระทั่งนี้
ใส่ใส่
มาเร็วเร็วเร็ว
ไปใส่พี่ก่อนเดี๋ยวไป
นี่ครับ อ่า เก็บเบ็ดครับ เอาเพียนเอามาเร็วเร็ว
ใส่กระชังมาเลย
โอ้โหยิงหวานนะ โดนป่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย สุดยอดครับเราไม่โดนครับผมนักแขกโดนนะครับ
กลัว
เฮ้ยงามครับ ใจเย็นไอ้น้องใจเย็น
แค่นี้ก็สมแล้ว ทำไมมันเต็งอย่างนี้ ทำไม
เต็มกลาง
ปากกระดาษขึ้นมาอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห เข้า เข้าแรง
โอ้เต็มปากนี้
เต็มปากอะ
ปากแหมปอโดนปืนไหม
ปากมันลูก มันแห้งกับมัน
ปากเป็นไงนะ
ใหญ่มันใหญ่กับบัลนะ
ตักกระป๋อง
ละไอ้ตักอย่างตักเดียวกันมาถึงนี่แล้ว อย่างนั้น
ฮักกี่รอบ
โอ้จะมันพลิก
อันนี้ตัวนี้ผมตักบ่
ใส่กระชังให้ ใส่กระชังผมบ่ฮะใส่กระชังสู้ไป
อ๋ออ๋อ
มาโอเคเอากระชังมือให้เลย
มาขัดใจยิงลูกมาขัดใจลูกมา
เอาฝากันเอาฝากัน
เพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูผลงานครับวันนี้นะครับบ่อเหมานะครับโอ้โหดูปลานิลครับ ไซส์ครับไซส์โลกว่าทั้งนั้นเลยนะ โอ้โหครับบิ๊กเบิ้มครับบิ๊กเบิ้มครับวันนี้ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับส่งงานนะฮะเพื่อนๆนะบ่อเหมาวันไม่มันได้ไง ครับผมเพื่อนๆตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับก็คงต้องถอนสมอวันนี้พอได้มันนะครับกับหมายบ่อเหมาวันนะครับนะที่บ่อกระพงลันลาจังหวัดเชียงรายนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานนะเพื่อนๆนะ วันนี้ได้ห้าแต้มนะเพื่อนนะ แต่เป็นแต้มใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับดู โอ้โห เพื่อนๆปลานิลนี่ไซส์โบโบเลยนะโบโบรอดยากครับไซส์โลกว่าทั้งนั้นเลยนะเพื่อนนะ วันนี้ สุดมันนะครับกับอุ้ย วันนี้ก็สุดมันนะครับกับหมายนี้นะครับบ่อเหมาวันนะก็วันนี้สินค้าของทางช่องทำงานได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเหยื่อแล้วก็ตัวทุ่นนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็ทักเข้ามาได้ทางข้อความเลยนะครับก็วันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับนะยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ